สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มผู้วิจัยโครงงานวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม โรงเรียนชะอวดวิทยาคาร Diversity of Lichen in Mangosteen and Rambutan Orchard ชะอวด District นครศรีธรรมราช Province ความหลากหลายของไลเคนในพื้นที่สวนมังคุดและสวนเงาะ อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ในพื้นที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ พื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ราบ มีป่าเขา จะมีฝนตกชุกตลอดทั้งปี จึงนิยมปลูกผลไม้ประเภทยืนต้น เช่น เงาะ มังคุด ทุเรียน ลองกอง โดยเฉพาะเงาะและก็มังคุดเนี่ยถือเป็นผลไม้ที่มีความขึ้นชื่อ และเป็นเอกลักษณ์เพียงหนึ่งเดียวภายในอำเภอชะอวดค่ะ นอกจากสวนผลไม้จะให้ผลผลิตแล้ว ยังมีการเจริญเติบโตของไลเคน ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นการอยู่ร่วมกันระหว่างรากับสาหร่าย โดยสภาวะพึ่งพาอาศัยกัน Symbiosis ผู้สำรวจจึงได้ศึกษาด้านความหลากหลายของไลเคนทั้งในสวนเงาะและสวนมังคุด เพื่อนำข้อมูลที่ได้เนี่ยมาเป็นดัชนีตรวจวัดคุณภาพอากาศในบริเวณดังกล่าว และนำมาเป็นฐานข้อมูลที่สำคัญในการศึกษาด้านความหลากหลายของไลเคนต่อไปค่ะ การเก็บข้อมูลนะคะจะเก็บในช่วงของเดือนธันวาคม พ.ศ. 2566 ถึงเดือนมีนาคม พ.ศ. 2567 โดยการเก็บข้อมูลนั้นจะเก็บทั้งหมด 3 ครั้ง โดยแต่ละครั้งเนี่ยจะห่างกันประมาณ 6 สัปดาห์ และมีการเปรียบเทียบ พื้นที่ของสวนมังคุดและสวนเงาะ ที่มีความแตกต่างกันใน 2 ช่วงอายุ โดยแบ่งเป็นส่วนที่มีอายุมากกว่า 20 ปี และน้อยกว่า 20 ปีค่ะ กระบวนการเก็บข้อมูลนะคะ จะเก็บข้อมูลด้านปัจจัยสิ่งแวดล้อม คือค่าอุณหภูมิ ค่าความชื้นสัมผัส ค่าความเข้มข้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ค่าฟอร์มาลดีไฮด์ในอากาศ HCHO ค่าสารอินทรีย์ระเหย TVOC จะเก็บข้อมูลทั้งหมด 3 จุดในแต่ละพื้นที่ และมีการสุ่มเลือกต้นไม้พื้นที่ละ 10 ต้นค่ะ ในการสำรวจนะคะ จะมีการวัดความยาวของเส้นรอบวง ในระดับความสูงจากพื้นดินขึ้นไป 130 เซนติเมตร ซึ่งจะอยู่ในระดับอกของผู้สำรวจค่ะ และการเก็บข้อมูลของไลเคนบริเวณโดยรอบนะคะ จะเก็บในระดับ 30 เซนติเมตรขึ้นไป ซึ่งจะอยู่ในระดับสายตาของผู้สำรวจค่ะ ในส่วนของต้นเงาะนะคะ จะมีกิ่งที่แตกแขนงออกไปเยอะ ดังนั้นผู้สำรวจจึงได้เลือกสำรวจกิ่งที่มีความอุดมสมบูรณ์และมีการเจริญเติบโตของไลเคนมากที่สุดค่ะ
ค่ะ ได้ดำเนินการบันทึกชนิดและจำนวนของไลเคนโดยการนับ 1 จุดเท่ากับ 1 แทลลัส และวัดเส้นผ่าศูนย์กลางในแต่ละแทลลัสค่ะ ในการจำแนกไลเคนนะคะ เราจะใช้ลักษณะภายนอก เช่น ลักษณะพื้นผิวสี ซึ่งได้ผลการศึกษาดังต่อไปนี้ค่ะ ค่าเฉลี่ยปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังตารางที่ 1 จะได้ค่าความชื้นสัมผัสที่มีค่าอยู่ที่ 70.33 ถึง 73.22% ซึ่งเป็นค่าที่สูงเหมาะแก่การเจริญเติบโตของไลเคนค่ะ ค่าความเข้มข้นคาร์บอนไดออกไซด์จะเห็นว่าใน 3 พื้นที่จะมีค่าที่ไม่เกิน 450 ppm ถือว่าเป็นค่าปกติในชั้นบรรยากาศธรรมชาติค่ะ แต่ส่วนเงาะอายุมากกว่า 20 ปี มีค่าอยู่ที่ 474.67 ppm เนื่องจากบริเวณนั้นมีการเผาฟาง เผาเปลือกมะพร้าว การทำปุ๋ยหมัก ทางผู้วิจัยจึงเชื่อว่านี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ค่าคาร์ ความเข้มข้นคาร์บอนไดออกไซด์สูงกว่าพื้นที่อื่นค่ะ ในตารางที่ 2 จะแสดงเส้นผ่าศูนย์กลางเฉลี่ยลำต้น ซึ่งจะสัมพันธ์กับอายุของต้นมังคุดและต้นเงาะค่ะ โดยต้นที่มีอายุมากก็จะมีขนาดใหญ่กว่าต้นที่มีอายุน้อยค่ะ
ค่ะ จากการศึกษาความหลากหลายของไลเคน พบไลเคนทั้งหมด 5 วง โดยวงที่พบมากที่สุดก็คือวง Physciaceae รองลงมาคือวง Graphidaceae พบทั้งหมด 9 ชนิด ใน 9 ชนิดสามารถจำแนกได้เป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มทนทานสูง พบเพียง 1 ชนิด คือหัตถทศกัณฐ์กุมน้ำแข็ง กลุ่มทนทานพบ 8 ชนิด ได้แก่ ริ้วแพร ลายเส้น แป้งมณโฑ และอีก 5 ชนิดดังตารางที่ 3 ค่ะ พวกเราได้มีการนับจำนวนทอลัสเฉลี่ยต่อต้น พบชนิดหัตถทศกัณฐ์กุมน้ำแข็งมากที่สุดอยู่ที่ 16.67 บวกลบ 7.07 ทอลัส หรือคิดเป็นร้อยละ 80.78 ในพื้นที่สวนเงาะที่มีอายุน้อยกว่า 20 ปีค่ะ นอกจากนี้นะคะ พวกเราได้มีการวัดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเฉลี่ยของแต่ละทอลัส พบชนิดหัตถทศกัณฐ์กุมน้ำแข็งมีขนาดใหญ่ที่สุดอยู่ที่ 4.71 บวกลบ 4.84 เซนติเมตรค่ะ จากการศึกษาความหลากหลายของไลเคนพบชนิดหัตถทศกัณฐ์กุมน้ำแข็งมากที่สุด โดยพื้นที่ที่พบมากที่สุดเลยก็คือพื้นที่สวนเงาะที่มีอายุน้อยกว่า 20 ปีค่ะ
ค่ะ จากการหาค่าดัชนีความหลากหลายทางชีวภาพของไลเคน Beta Diversity พบว่ามีค่าตั้งแต่ 0.67 ถึง 1.33 โดยสวนที่มีค่าความหลากหลายมากที่สุดคือสวนเงาะอายุน้อยกว่า 20 ปีค่ะ และเมื่อเทียบกับคุณสัมฤทธิ์ เสงเล็กและคณะที่ได้ศึกษาไลเคนบนต้นก่อเดือยในป่าดิบเขาต่ำ ณ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งเป็นป่าตามธรรมชาติ มีค่า Beta Diversity มากถึง 3.09 ถึง 3.30 ค่ะ และค่าความคล้ายคลึง พบว่าสวนมังคุดทั้งสองสวนมีค่าความคล้ายคลึงสูงถึง 88.89 และในสวนเงาะมีค่าความคล้ายคลึงที่น้อยที่สุดมีค่าอยู่ที่ 23.08 ค่ะ
ค่ะ จากการศึกษาความหลากหลายของไลเคนที่เจริญเติบโตในสวนผลไม้ที่ปลูกขึ้นโดยฝีมือมนุษย์นั้น มีค่าความหลากหลายที่น้อยกว่าไลเคนที่เจริญเติบโตในป่าตามธรรมชาติ อาจเนื่องด้วยจากมีปัจจัยมาจากหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการคมนาคม ทางด้านการเกษตรค่ะ แต่นอกจากนี้นะคะ ค่าความหลากหลายของไลเคนของพวกเราก็สามารถนำไปเป็นตัวบ่งชี้และบ่งบอกคุณภาพอากาศในบริเวณนั้น ว่ามีค่าต่างๆที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นค่าความชื้นหรือค่าอื่นๆ ต่อการเจริญเติบโตของไลเคนค่ะ พวกเราก็เชื่อว่า ข้อมูลการศึกษาความหลากหลายของไลเคนในพื้นที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชของพวกเรานั้นก็สามารถนำไปเป็นฐานข้อมูลที่ดี ให้แก่ผู้ที่สนใจที่จะศึกษาความหลากหลายของไลเคนในพื้นที่อำเภอชะอวดต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ